ซอยซอย ลูกชายไผคือเว้าบ่จง อยากยู้ใส่ล้อลงท่ง เอาไม้แหย่ดัง สบายดีทั้งลาว สบายดีทั้งไทย ทุกคนพี่น้อง มื้อนี้จะพาไปตำบักหุ่ง ไปกันเลยค่ะ ตำบักหุ่งใส่หัวหอยพี่น้อง คันบ่นุ่งผ้าถุงก็บ่คือ <laughs> มันก็บ่เข้ากันพี่น้อง ก็เลยไปเปลี่ยนนุ่งผ้า ตะกี้น่ะนุ่งโส่ง เปลี่ยนใหม่อีก มันบ่เข้ากับตำบักหุ่ง <laughs> ก็ว่าไปนั่นล่ะพี่น้อง บ่ว่ากัน มื้อนี้สิมาตำบักหุ่งเด้อ โอ้ย ยำแล้วล่ะพี่น้อง ปิดไว้ย้านไก่ตอม ใส่บักพริก กระเทียม อย่าพุ่งหลาย บักพริกก็บักพริกหยาบ หยาบคือคนตำนี่พี่น้อง ใส่เส้นลงไปเลย ตำใส่หัวหอยนะ ใส่มะขามส้มหรือมะขามเปียก ใส่มะขามเปียก โอ้ย ใส่ปานเหนียวแท้ แล้วก็แป้งนัว แป้งนั่น แป้งนัวลงไปเลย มักหลายก็ใส่หลาย บ่ต้องกินหลาย ย้านผมหล่น หัวแฮงล้านพี่น้อง ใส่หยังบัดนี้ น้ำตาล หมดยังออกบ่เบิดอยู่ ปลาแดก สองบ่วงน้อย 2 ช้อนโต๊ะ เขาเอิ้นช้อนโต๊ะพี่น้อง ตำแบบง่ายๆ แบบครบแน่บ่ครบแน่นั่นล่ะพี่น้อง เครื่องก็ได้ ตำแบบอยู่ฮั้วอยู่สวน ซีม โอ้ย ลืมใส่หัวหอย ใส่หัวหอยไปนำ อิหยังกระตุกปุกนะบ่ โอ้ย ขี้เกียจขี้ใส่นี่พี่น้อง โอ๊ย เอาออกใหม่ก่อน ตำไปตำมาบัดจักอีหยังพุ่งมาใส่พี่น้อง ก็เลยหยุดไปจักหน่อย แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว มีแต่หัวหอยพี่น้อง มันหนักแดด โอ้ย สะบัดเหล่แท้บัดนี้ แซ่บแล้ว มาเด้อ มาเด้อ กินยามมื้อเช้าพี่น้อง คิดอยากแต่เช้า หัวหอย ปลาหลายพี่น้อง ลงหน้าลงหลัง เมื่อคืนนี่ว่า ความหลงเนี่ยพี่น้อง ความหลงแฮง ว่าจะเอาพัดลมมาเปิด พัดดันไปจับเอาขากล้องมาตั้งไว้ มันบ่แม่นพัดลม แมงวันไง สดเอามันจะเข้ากัน แซ่บพี่น้องแซ่บ กินหอยกะสิอืดท้องคือเก่าแล้วมื้อนี้นะ มันขม มันยอดใหญ่แล้วมันขม มันไปซื้อเขาน่ะแซ่บแซ่บ อ้าย ตกใจ ตำบักหุ่งกะดำดำเนาะพี่น้อง ดำกะแซ่บเด้อ แมงวันกะตอม นี่คือสิแดด เป็นจะมาขยับหัวอยู่ เผ็ดพี่น้อง เผ็ด อยากกินน้ำดิ โอ้ย เผ็ดแต่เป็นหยัง เผ็ดเลย อันสิสอนให้ฟัง มีหมู่ผู้หนึ่ง หมู่คนลาวเลยทำงานนำกันอยู่กรุงเทพฯ ตำบักหุ่งเพิ่นใส่หมากพริกฮาว หมากพริกฮาว มันจะไปกัดคักแท้ ใส่นี่ เวลาเพิ่นตำ <coughs> เวลาตำเพิ่นบ่ได้กินได้ตำบักหุ่งนะ กินแต่เปลือกพริก คือเล็กน้อยกินแต่กาบพริกนั่นแหละ หยิบ หาเอาบ่วงน่ะซ้อนๆ กิน ไปเอาอันนั้นกิน มันนัวพุ้นน่ะ จั่งแม่นแซ่บ มันบ่คักนะแมงวันพี่น้อง วุ่นตัวเดียวเนี่ยนะ มันบ่เห็นว่าให้มันกินเลย แมงวันโพดโพ โอ้ย แมงวันนะ สิทุดเด้อบัดนี้เด้อ บักพริก โอ้ น้องๆ ให้บักขาม หัวหอย เอาไปกิน ไปเลยจ้า ก็ขอบคุณคุณหลายเด้อ จุกคุณทุกคนพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี